พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะมื้อนี้สาวอังคาร พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง สูบปลา สระน้อยๆค่ะบ่แม่นสระใหญ่เด้อค่ะ ประมาณโอ้ยเบิ่งน้อยๆนึงเด้อค่ะ ก็ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่าจะได้ปลาน้อยหลายส่ำใดเนาะค่ะมาสูบปลาอยู่สระนาตากับยายค่ะ ก็ ถ้าเบิ่งเนาะค่ะถ้ารอลุ้นกับสาวอังคารเด้อค่ะว่าสิพากันได้ปลา หน่อยหลายซ้ำใดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปค่ะไปลุ้นนำกันจ้า ก็ได้สูบน้ำออกมาหลายเติบแน่แล้วค่ะนี่ค่ะก็บ่แม่นสาใหญ่เด้อค่ะน้อยๆค่ะประมาณ สี่คูณสี่เมตรนี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะบ่ใหญ่ค่ะ สาน้อยๆค่ะ นี่ค่ะค่ะเป็นห้องลงมาค่ะนี่ ค่ะเป็นห้องลงมาเป็นห้องเป็นบวกเนาะค่ะทั้งคุณก็เป็นมองอันที่สาวอังคารเคยมาเก็บผักกันจองค่ะล่ะค่ะทั้งคุณค่ะ นี่ค่ะ ก็รอเบิ่งเนาะค่ะว่าสิได้ปลาน้อยหลายส่ำใดค่ะมื้อนี้ค่ะ สูบมาได้หลายแน่แล้วค่ะน้ำก็สูบออกหลายเติบแล้วค่ะน้ำก็ใกล้จะแห้งแล้วค่ะ ของค่ะ สระน้อยๆค่ะ ก็ปลาเหอะหลายแน่เนาะค่ะ เหอะหลายแน่ค่ะ ก็จะเอาปลา ล้อถาปลาหมุนตุ่มขึ้นมานะคะ นี่ก็กำลังขุดผักกันจองจ้ะน้ำออกมานี่ค่ะ ค่ะเครื่องสูบน้ำค่ะ เครื่องสูบน้ำสูบออกมาค่ะ ได้ปลาดุกแล้วจ้ะทั้งคุณ
โอ้คุณทางไหนกะ
เอา แมวน่ะลงไปหาเขาน่ะแมว
อยู่เดินดามมันหัก
เนี่ย
ตอนนี้กำลังเก็บปลาน้อยอยู่จ้ะนี่
อันน่ะค่าคืบและค่าศอก
นั่นจบเออไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นสลักมันแน่นอยู่ตัวนั้นน่ะ
จกดามบ่มี
คุณแล้วอยู่น้อง
ตะลักแน่นตะดามมันสั่น
โอ้มีคนยืนเมืองแท้บัดนี้ไล่ลงเบิดเท่ายังเนี่ย
อะไร
ยู่ลงตัวอย่าไล่ยู่ลง
โอ้ย
ขันยาลงสิได้หลายเด้อน่ะป่า นะ
ปลาดุกจ้ะ
เมีย
โอ้พูดค่ะตัวนี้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  โอ้ ปลาใหญ่จ้ะโอ้ตัวบักใหญ่โอ้ ตัวย่างไงล่ะค่ะพูดน่ะพูดน่ะปื๊ด
เนี่ยเกือบไปเลย โอ้เป็นเจคักไหม
กูไปใช้เนี่ยมาแปลงโจ๊กให้ด้วยเนี่ย
ปูไปใช้บุกับยา
เออ น่าก็เลย
ปลาคอใหญ่อีกแล้วจ้ะ อู้หูอุ้ยค่ะทุกคนค่ะอู้ดึงออกยังคักเลยค่ะพูดน่ะพูดน่ะอุ้ยอุ้ยพูดน่ะ
ตัวฟ้าครับ
โอ้ โอ้ใหญ่อยู่จ้ะใหญ่อยู่จ้ะพูดน่ะ
คุณน่ะเดียวโอ้โอ้เมียคุณน่ะ
ย้อนเสร็จแล้ว
กำลัง ได้ปลาน้อยมาค่ะก็จะเฮ็ด
เมียได้สลิดนะตัวเงี้ย
ทำขี้ปลาค่ะ
รถอ้อยไปแล้วรถอ้อยไปแล้ว
เฮ็ดขี้ปลา
อย่ามาพี่ปลาสลิดเนี่ย
เฮ็ดขี้ปลาเพื่อที่จะ
ฮะโพโพมาอีกมือเจ้าอย่ามาอีก
ไว้ตากแดดกินเนาะค่ะ
เออยี่รอหันละ
สูบแล้วค่ะสูบ
โอ้นานแบบนี้แหละ
หมองนี่ค่ะสูบเอามาลงให้น้าพี่เนาะค่ะ
ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆลุกมามามาเดี๋ยวใหญ่
อยู่ น้ำอยู่ต่ำหลาย อยู่
สูบมาลงให้น้าพี่ค่ะ
มันได้อยู่กันแบบนี้ มามา
นี่ก็จับปลาคออยู่ค่ะปลาคอ
ไปยังปลาดุกบ่
ว่าเงือหันมาได้เงือ
จ้ะ
ดอนหนาเราเงี้ยย้อนน่ะ
คอตัวห้ามเติบค่ะ
เงี้ยซับย้อนน่ะ
มันไล่ไล่ไป
โอ้กี่ตัวหมดทีเดียว
ให้มัน
ปลาดุกค่ะ ปลาดุกปลาคอกำลังบืนค่ะ
ว่าเห็น
ดีแล้วจะจับไปรถจับไล่ไล่จับไปรถให้มันไหลลงไป ถ้าเราลงกลางเลยไม่ได้แล้วมันลง รอยเท้าอยู่เนาะ
โอ้ผมนี่นี่นี่ว่าเนี่ยลูก
ต้มแล้วตัวนี้
โอ้ปลามุนตุ่มค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ากำลังออกมาจ้ะ นะคะ ปลามุนตุ่มค่ะ ตุ่มลึกค่ะเพียงหัวเข่านี่ค่ะ
โอ้ยเห็นใบตองกุ้งว่ามันป่าคอใหญ่
อันนี้ผมจองด้วยนี่
มามาใส่กะละมังล่ะ เออเออเกือบขาด
ตัวนี้ตัวนั้นมันต้มนะ
โอ้ปลาเสียมใหญ่ตัวเดียวนะบ่
ตัวบ่เงี้ยบ่
นี่
ไปตัวเขา
มีตัวเดียวอ่ะ
เงี้ยบ่
ป่ากำลังออกมาค่ะ อยู่ในตุ่มอยู่ค่ะป่าอยู่
เงี้ยหมดตัวมีแล้ว
มันมีแต่ปลานางฟ้าแล้ว
ในมุนตุ่มค่ะ ป่ามุนตุ่มร้ายค่ะ
มีแต่ป่านางฟ้านะป่าน้อยอ่ะป่าใหญ่
เอาแม่ตู้บีจับแม่ตู้บี
ไปยังไงไปยังไปยังไปยัง
นี่ไงงู
ป่าตัวใหญ่ค่ะบุดาบุดาบุดาวุ้ยวุ้ยวุ้ย
จับปลา
โอ้ย เจ็ด
มันหมดแล้วเนี่ย มันขึ้นมา
มีแล้วค่ะ
ไปต้องไปเรียกแล้ว
อ่าน
นั่น
ไปได้กลับแล้วตู้บี
เอ
จับได้แล้วค่ะตัวใหญ่ค่ะตัว
อ
เฮ้อเฮ้อ
ใหญ่ นั่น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 
ทำดีๆจับปลา
อู้
ค่อยๆจับ
สนะจับแขนบ่
ไม่ของอะไรฮะ
ซื้อของมาได้ เอาไป
งมปลากันม่วนกุ๊บเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามึงทุกคนค่ะ
โอ้ปลาสลิด
เอาเส้นรถไปนี่พอแล้วเขาก็ได้
พอแล้วเหรอ
เออ ใส่หันรถพอแล้ว
พอว่ะ
ฟันแล้วเอาขึ้นไว้บ่ล่ะบ่ได้ฟันบ่
ยัง
มีดว่า
มีดเอาไปหมดเลยนะ
อ๋อสีได้อาบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละ
หามาหลายแท้
น้ำประปาอะไรไปจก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 ไว้อยู่ว่าอย่างนี้
แมน
มีดฟันไปก่อนพอกดี
ออกมาจากพงค่ะ มาจากพงจากพง
ทิ่มหัวมันลองดูสิ
จบหูน้ำยังลงคือว่าง่ายแค่
บีตบหัวมันเลย
โอ้เก่งแม่เป็นไง จับบิ๊กตูบี
เอ้ามาอีกแล้วงูตัวนี้เว้ยไหน
นี่ปลาเข็งอ่ะต้นเนื้อน่ะจับขึ้นน่ะนะปลาเข็งน่ะจับขึ้นอยู่หันน่ะหันน่ะปลาเข็งน่ะ
ปลาเค็งปลาเค็งปลาเค็ง เนี่ย
งูอย่างยีก
งูเก่าแล้ว
ตัวงี้บ่
จับหัวน้ำยังอ่ะ
ว่าตัวไง ลูกมัน
งูป่าป่ะ
ว่างู
อ๋องูเห่า
งูเห่าน้ำงูเห่าน้ำก็หลายหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
อืม
หูสิงว่าสิสาบัน
สิงสิง
นักกระเดียมไหม
อู้ปลาดุกยางเหลืองอุ้ยหุยเลย ผู้น้ำอยู่ในผงอยู่ในมันซอก ผงอยู่ในซอกจ้ะเพีย
เป็นโค้ไปได้เนาะ
แม่นบ่
อืม ยังไงจ้ะอู้ปลาข้อปลาข้อค่ะอยู่ในเถอะใหม่พุ่นแม่อู้
โอ้ยยังหันน่ะ
ปลาข้อปลาข้อปลาข้อ
โอ้
อู้
เอาแม่น่ะ
ว้าย
ไปอยู่ไสล่ะ
ลีเทิงพุ่นอ่ะ
เป็นหูนบ่
ไปเทิงหุ่นตะปาดจ้ะไอ้ที่ได้อีกแล้วจ้า
อยากคุยว่ะ
พุ่นแล้วปลาดุกปลาดุกปลาดุกง่ายจ้ะ ได้อีกแล้วค่ะอุ้ยพุ่นค่ะได้หลายตัวแล้วค่ะยูหัน
แมว เรื่องอะไรจะตัวแล้วก็ได้แล้ว
ปุ่นไอ้ที่ตะป่าไม่อีกแล้วค่ะพ่อพี่น้องจ้าปุ่น ค่ะพี่ได้ไปอีกแล้ว อู้ยปลาดุกตัวบักง่ายค่ะ ป่ามันอยู่ในเหอะจังสี่ตัวนี้ มันอยู่ในผงในเหอะอัน
นี่หูตบหูอ่ะ โอ้ไปใกล้ๆลุงเพชรดอกเว้ย
มาพี่มาพี่ กินเผาปลากินกัน
เนี่ยใครจะคอย
ปลาค่ะปลา
เขามาว่ามันจะโดดหนีพัด
โอ้ยวิ่งขาด
ตัวใหญ่
แม่ใส่เอาใส่ไว้ โอ้ยแม่ไปพูดแล้ว แม่ลงมาแล้ว
ปลาโดดปลาโดด
แม่น่ะตอนนี้มันรถบอกไปใครรู้ ปล่อยจักแล้วลุยลายลุยลายลงไป
เลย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 
ไม่อยู่แบบเนี่ย
มาดูเรื่องกับ
ไปตัวนึงว่ะเนี่ยปลาดุกไปได้ละฮะ มาลงไปพุ่นมาได้
บ่รู้จักแล้วยังดีก็ไม่ได้เบิ่งหรอกปลาดุกจะไต่ก้นปลาข้อน่ะ
อ้าน้ำมาใส่ใส่
ปลาได้หลายเติบค่ะนี่ค่ะ
โอ้ยนี่ ปลายับปลายับปลา
ปลาได้หลายเติบค่ะ
เอาอันนี้นะ
โตอยู่พุ่น
นี่น้องที่เหยียบ
เอาตะบีไปที่แรกตะบีเอานี่ก่อน
เป็นเอี้ยนหัวปลาแล้วเยอะ
สองตัวอยู่ข้างมันน่ะ
ให้ไม่โซน
ก็ปั่นกันเด้อว่าปั่นซีฟู้ดว่า ไปหลังอย่างพอป่ะ
ยายค่าได้ปัดละ
อุ้ยค่ะตัวนี้ค่ะบังดุ้งดุ้งค่ะ บักไงเลยค่ะโลกิโลกว่าๆแล้วค่ะนี่ยางใหญ่เลยค่ะปลา
เดี๋ยวตะบีอยู่ข้างหลังตัวนึง
อู้นค่ะ ตัวยางใหญ่เลยค่ะปลาหลายเติบอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะ
เอาลงไหม
ให้เห็นนี่หลาย
เอิ้นบ่กล้าว่ากำคล้องเลย
กล้าเนาะเรามา
ได้หลายตัวเติบอยู่ดอกจ้ะ
โอ้น้องก้าวอย่าเหยียบมันผมอย่าเหยียบ
ปลาคอไงพวกละโตละโตไปจ้ะ
อืม